เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก รุ่นแรก 2484 เคยมีความเข้าใจกันว่าเหรียญหลวงพ่อจงรุ่นแรก คือ 2485 เป็นเหรียญใหญ่ อันนี้เป็นเหรียญหยดน้ำ ความเข้าใจอันนั้นเป็นการบิดเบือนครับ เหรียญหลวงพ่อจงรุ่นแรกนี้คือ 2484 แล้วยังมี 4 แบบ ในที่นี้จะ หามาให้คุณชมทั้ง 4 แบบเลยครับเหรียญหลวงพ่อจงรุ่นแรก แต่ละเหรียญนี้กว่าจะได้มาก็แสนจะลำบาก แต่มาอยู่ด้วยกันถึง4 เหรียญได้นี้ ผมก็รู้สึกซาบซึ้ง ในความศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานมาให้ผมนะครับ ในเรื่องของ การที่จะมีเหรียญ ดีๆมาไว้บูชาเนี่ยทั้ง4 เหรียญซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรก เอาละครับผมจะแยกให้ฟังว่า ข้างหน้าเนี่ย2 เหรียญแรกเนี่ย จะมี คำว่าอาจารย์จง นะครับเห็นไหมฮะคำว่าอาจารย์จงเนี่ยคือการสร้างเหรียญรุ่นแรก ทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นยันยอดเมขลาอันนี้ก็จะเป็นยัน เหรียญที่สองก็จะเป็นยันบางคนเรียกว่ายัน8 ทิศแต่ที่จริงก็อาจจะเรียกว่ายันมหาอุด เอาละครับคุณก็ใช้ยันมหาอุดในเชิงของแคล้วคลาดปลอดภัยเหนียว แน่นคงกระพันอะไรทำนองนั้น นี่ยัน ยอดเมขลานี่ก็อาจจะเป็นเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศอะไรทำนองนี้ ก็เป็นการเลือกเหรียญให้ถูกกับยันที่หลวงพ่อท่านได้รจนาเสกสรรลงมาให้ อันนี้ก็จะเป็น2 เหรียญแรก ที่ข้างหน้ายอยักษ์มีการัน นะครับคำว่าอาจารย์จงเนี่ยทีนี้มา2 เหรียญหลังนี้เห็นไหมครับยอยักษ์ไม่มีการันเห็นไหม เป็น2 เหรียญที่ยอยักษ์ไม่มีการัน อาจารย์จงเหมือนกันแต่การันหายไป ความคมชัด ก็เห็นกันอยู่แล้ว ว่ามีความคมชัดสวยงามทีนี้มาดูด้านหลัง ก็จะเป็นยันที่คล้ายคลึงกัน ทั้งสองเหรียญนี้แต่ว่าก็มีความต่างออกไปอีกนั่นก็คืออักขระ ที่จารึกไว้ แต่สำหรับ เหรียญที่ไม่มีการันที่ยอยักษ์ ข้างหลังก็ยังแตกต่างกันเพราะฉะนั้น สรุปได้ว่าทั้ง4แบบนี้ เป็นเหรียญที่มีความแตกต่าง ในเรื่องของพิมพ์ แตกต่างกันไปนะครับ เหรียญที่4นี้ก็จะมีความสวยงามในแบบของเขานั่นก็คือมี2สีเกิดจากการพิมพ์ที่อุณหภูมิหรือ โลหะนะครับที่จะมี ลักษณะผิดแผกออกไปครับนี่เหรียญก็เป็นเหรียญมหามงคลที่ เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อจง เราอย่าไม่ลืมนะครับว่าจ่าจงคงอีเป็นพระอริยสงฆ์ทั้ง4รูปเนี่ยมีชื่อเสียงมาก ในสมัยสงครามโลกครั้งที่1หรือสงครามอินโดจีน2485นั้น แต่จริงๆแล้วท่านมีชื่อเสียงมาก่อนหน้านั้นแล้วท่านได้ทำพิธีปลุกเสกมาร่วมกัน ที่วัดพระแก้วในการฉลองพระนคร150 ปีครับที่สร้างเหรียญพระแก้วรุ่นแรกนั่นน่ะจ่าจงคงอีท่านไปเสกร่วมกันอยู่แล้วอย่าเข้าใจว่ามาท่านมาประชุมนุมกันในเรื่องการเสกพระอินโดจีน2485ท่านเสกที่วัดพระแก้ว2475มาก่อนหน้านั้นแล้วทีนี้มาดูดวงตาของแต่ละหลวงพ่อชัดๆนะครับ ก็จะมีความคมชัดสวยงามอันนี้ก็จะเป็นเหรียญรูปหยดน้ำ นะครับรุ่นแรกอย่าลืม ขอให้กำลังใจกับผมด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อเราจะได้ชม สิ่งดีๆ ในเรื่องของพระเครื่องที่ผมจะนำมาเสนอเป็นระยะระยะไป สวัสดีนะครับขอบคุณที่รับชม พอดียังพอมีเวลาขอแก้ไขที่ผมพูดว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยขอแก้เป็นสงครามโลกครั้งที่สองแล้วท่านอริยสงฆ์จ่าจงคงอีที่มาพุทธาภิเษกร่วมกันในพิธีที่ยิ่งใหญ่ฉลองกรุง150ปีที่วัดพระแก้วนั้นเป็นเดือนเมษายนพ.ศ. 2475 ครับ อันนั้นก็เป็นการร่วมกันครั้งยิ่งใหญ่ของจ่าจงคงอีเป็นครั้งแรกไม่ใช่ 2485 อย่างที่เข้าใจกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ